สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมนายนันทวัฒน์ จันทร์นวลรหัสนักศึกษา 61040220104 นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอการเต้นแอโรบิกแรงกระแทกหลังแบบลิงก์นะครับ ก็จะประกอบด้วยท่า two step นะครับ easy walk get wide แล้วก็ step out นะครับ เชิญรับชมรับฟังเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 two step 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 easy walk 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 two step 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 เก็บไว้1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 9 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 เก็บไว้1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 เก็บไว้1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 two step 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 marching 1 2 3 4 5 6 7 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4